เหรียญบาทครุฑปี 17 กับเหรียญ10 บาทครุฑปี 2550 แบบไหนแพงแบบไหนถูกคลิปนี้ผมจะมาให้ข้อมูลความรู้ครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามและก็ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ2เหรียญครุฑนี้นะครับว่าแบบไหนแพงแบบไหนถูกนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้หายข้องใจเลยนะครับเนื่องมาจากว่า2เหรียญนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีคนส่งเข้ามาในเพจผมมากขึ้นนะครับแต่โดยส่วนใหญ่นะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นแบบถูกนะครับยังไม่ใช่แบบแพงนะแล้วแบบแพงเป็นยังไงมาฟังคลิปนี้นะครับมาเริ่มเลยเริ่มจากเหรียญบาทครุฑปี 17 ครับเหรียญบาทครุฑปี 17 เนี่ยเป็นเหรียญ บาทครุฑที่ได้รับความนิยมมากนะครับไม่ว่าจะเป็น คนที่สะสมเหรียญหรือคนที่สะสมพระนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหรียญบาทครุฑปี 17 เนี่ยไม่ว่าจะแบบถูกหรือแบบแพงก็มีราคาทั้งนั้นนะครับแบบถูกเนี่ยราคาซื้อขายก็คือหลัก10ถึงหลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสวยงามนะครับซึ่งแบบถูกนะครับทางร้านเมตตามหามงคลมีขายนะครับใครอยากได้ติดต่อ Facebook Fanpage เมตตามหามงคลลิงก์อยู่ทางด้านล่างนะครับแบบถูกทางร้านมีขายนะครับราคาหลัก10ถึงหลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยงามของเหรียญล้วนๆนะครับแบบถูกดูยังไงแบบถูกดูอย่างนี้นะครับแบบถูกเนี่ยราคาหลัก10ถึงหลักร้อยนะครับแบบแพง หลักร้อยถึงหลักพันนะครับแบบธรรมดานะครับผมใช้คำว่าแบบธรรมดานะครับเป็นแบบนี้ดูนะครับเห็นไหมครับ เหรียญนี้นะครับด้านพระเศียรหันขึ้นเห็นไหมครับเราพลิกข้างนะครับพลิกข้างแบบผมนะเห็นไหมครับพลิกข้างแบบนี้นะครับ แล้ววางลงไปปุ๊บ เห็นไหมครับด้านพระครุฑหันลงนะครับหรือถ้าเราเรียกกันง่ายๆก็คือเป็นเหรียญบาทครุฑปี 17บล็อกพระเศียรกลับนะครับซึ่งเหรียญบาทครุฑปี 17บล็อกพระเศียรกลับเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายกับกระจกให้ดูจะได้ไม่งงกันนะครับ เห็นไหมครับด้านพระเศียรหันขึ้นด้านครุฑหันลงแบบนี้เรียกว่าเหรียญบาทครุฑปี 17บล็อกพระเศียรกลับถ้าเป็นบล็อกพระเศียรกลับแบบนี้นะครับปัจจุบันราคายังไม่แพงนะครับทางร้านยังไม่ได้ซื้อเข้านะครับมีแต่ ขายออกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็นแบบธรรมดาหาง่ายนะครับจำนวนการผลิตเนี่ยถ้าอ้างอิงตามหนังสือเนี่ยคือหลักร้อยล้านเหรียญเลยนะครับไม่แปลกที่นักสะสมบางคนจะมีเป็นหมื่นเหรียญด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นเนี่ยเหรียญบาทครุฑปี 17 ถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับถือว่าเป็นแบบธรรมดายังไม่แพงนะครับแล้วแบบไหนแพงแบบนี้ครับ นี่สมมุติว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญบาทครุฑปี17นะครับดูนะครับเห็นไหมครับด้านพระเศียรหันขึ้น เราพลิกข้างนะครับพลิกข้างนะ ปึ๊บลงไป ด้านหลังก็หันขึ้นเหมือนกันนะครับถ้าเหรียญบาทครุฑปี17ของใครเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับเหรียญพระเศียรตรงเป็นแบบนี้ให้ดู เห็นไหมครับ ก็คือด้านหน้าหันขึ้นด้านหลังก็หันขึ้นนะครับพูดง่ายๆก็คือด้านครุฑหันขึ้นทั้งสองด้านเอ้ยไม่ใช่ขออภัยนะครับอันนั้นเป็นด้านก้อยทั้งสองด้านถ้าด้านพระเศียรกับด้านครุฑหันขึ้น ทั้งสองด้านนะครับก็จะเป็นเหรียญบาทครุฑปี17ที่มีราคาซื้อขายตั้งแต่หลักร้อยกลางๆไปจนถึงหลักพันต้นๆนะครับเหรียญบาทครุฑปี17ที่แพงเนี่ยก็คือแบบพระเศียรตรงนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเหรียญบาทครุฑปี17ที่เป็นด้านพระครุฑทั้งสองด้านนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าด้านหน้าก็เป็นครุฑด้านหลังก็เป็นครุฑนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่เป็นด้านครุฑทั้งสองด้านนะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยเป็นพญาครุฑแบบนี้เลยนะครับรัฐบาลไทยพ.ศ. 2517 1 บาทแล้วก็พญาครุฑด้านหลังก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็พระเศียรตรงด้วยนะครับก็คือด้านหน้าเป็นครุฑพระเศียรตรงด้านหลังเป็นครุฑพระเศียรตรงนะครับด้านหน้าก็เป็นพญาครุฑด้านหลังก็เป็นพญาครุฑหันไปในทิศทางเดียวกันนะครับแบบนี้เนี่ยก็ซื้อขายกันหลักพันอัพนะครับสำหรับเหรียญบาทครุฑปี17ที่เป็นครุฑ2ด้านนะครับแต่ผมมีคำเตือนอีกแล้วนะครับ เหรียญบาทครุฑปี17 2ด้านเนี่ย ขอบเหรียญต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปเจียไปตกแต่งไปตัดแต่ง2เหรียญนะครับให้มาเป็นแบบนั้นไม่ใช่นะครับคือต้องไม่มีรอยเจียขอบแบบนี้นะครับโอเคเหรียญสรุปนะครับสรุปก่อนเหรียญบาทครุฑปี17ที่แพงก็คือแบบที่เป็นด้านพระเศียรตรงก็คือด้านพระเศียรกับด้านพระครุฑหันขึ้นเหมือนกันกับแบบที่เป็นด้านพญาครุฑ2ด้านนะครับก็คือด้านหน้าเป็นพญาครุฑด้านหลังเป็นพญาครุฑแล้วก็พระครุฑเนี่ยก็หันขึ้นเหมือนกันแบบนี้เรียกว่าเป็นเหรียญแพงนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญบาทครุฑปี17พระเศียรกลับปัจจุบัน ราคาอยู่ที่หลัก10ถึงหลักร้อยนะครับถ้าแบบพระเศียรกลับทางร้านเรามีขายนะครับ เหรียญที่2ครับมาพูดถึงเหรียญนี้กันบ้างนะครับเหรียญ10บาทครุฑปี50นะครับ เหรียญ10บาทครุฑปี50เนี่ยบล็อกธรรมดาคือบล็อกพระเศียรตรงนะครับเหรียญ10บาทครุฑปี50นะครับถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงทางร้านยังไม่ได้รับเข้านะครับสำหรับเหรียญ10บาทครุฑปี50บล็อกพระเศียรตรงนะครับแต่ถ้าเป็น เหรียญ10บาทครุฑปี50นะครับบล็อกพระเศียรกลับบล็อกพระเศียรกลับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับด้านหน้าหันขึ้นเห็นไหมครับ พลิกข้างนะครับพลิกข้าง ปั๊บเห็นไหมครับด้านหลังหันลงนะครับแต่ต้องลงแบบ180องศานะครับก็คือพระเศียรกลับแบบ180องศานะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับเหรียญ10บาทครุฑปี 2550 เนี่ยถ้า ด้านหน้าหันขึ้นด้านหลังหันลงนะครับเป็นบล็อกพระเศียรกลับพูดง่ายๆนะครับแบบกลับ180องศาด้วยนะครับจะมีราคาซื้อขายอยู่ที่หลักพันนะครับสำหรับเหรียญ10บาทครุฑปี50ที่เป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับดังนั้นผมขอสรุปง่ายๆนะครับเหรียญ10บาทครุฑปี50เนี่ยถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงนะราคาซื้อขายอยู่ที่หลัก10ถึงหลักร้อยนะครับก็ทางร้านเราก็มีแบ่งปันนะครับแล้วถ้าเป็นพระเศียรกลับนะครับก็คือด้านหน้าหันขึ้นด้านหลังหันลงเหรียญ10บาทครุฑปี50เนี่ยจะมีราคาหลักพันนะครับส่วนแบบ10บาทครุฑปี50ที่เป็นด้านก้อยทั้ง2ด้านเนี่ยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับแต่ผมยังไม่เคยเห็นนะถ้าใครมีก็ช่วยบอกด้วยนะครับแต่ถ้าแท้นะครับ ถ้าแท้จะต้องไม่มีรอยเจียขอบนะผมบอกไว้ก่อนนะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวมาสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้กันนะครับ เหรียญ1บาทครุฑปี17เนี่ย ถ้าแพงนะครับ1ต้องเป็นบล็อกพระเศียรตรง2ต้องเป็นเหรียญที่เป็นพญาครุฑทั้ง2ด้านนะครับนั่นคือแบบที่แพงนะส่วนเหรียญ10บาทครุฑปี50นะครับแบบที่แพงก็คือ แบบที่เป็น พระเศียรกลับนะครับ10บาทครุฑปี50เนี่ยถ้าแพงจะต้องเป็นบล็อกพระเศียรกลับนะครับแล้วก็แบบที่เป็นด้านก้อยทั้ง2ด้านซึ่งปัจจุบันไม่รู้ว่ามีการพบเจอแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลของ2เหรียญครุฑที่แพงนะครับส่วนแบบที่ไม่แพงแบบที่ปัจจุบันยังเป็นแบบปกติยังไม่แพงนะครับเหรียญบาทครุฑปี17บล็อกพระเศียรกลับยังไม่แพงนะครับส่วนเหรียญ10บาทครุฑปี50บล็อกพระเศียรตรงก็ยังไม่แพงนะครับทางร้านเมตตามหามงคลมีขายใครอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะครับ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลโอเคสำหรับคลิปนี้ให้ความรู้ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ